กราบสวัสดีแฟนเพจช่องศักดินาเสื้อแดงนะครับคุณตุ้มสวัสดีครับ ขอโทษอย่างสูงที่วันนี้ทำการไลฟ์สดช้า เหตุผลผมเข้าโรงพยาบาล ตอนตีห้าวันนี้นะครับ เนื่องด้วย เนื่องด้วยตัวผมเองนั้นเป็นโควิด และได้ทานยาครบวันนี้เป็นวันที่ห้าเหลือ สี่เม็ดตอนเย็นนี้ก็ครบ กำหนดตามที่คุณหมอให้ทานยา แต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมจำเป็นต้อง ไปหาหมอด่วน เพราะเกิดจากลูกสาวต้องการให้ผมไปหาหมอ เนื่องจาก การวัดคลื่นหัวใจของผมนั้น มัน เต้นช้าเต้นแค่สามสิบหก สามสิบเจ็ดเอง ถ้าคนคลื่นหัวใจเต้นสามสิบหก สามสิบเจ็ดนั้น เปรียบเสมือนคนใกล้ตายแล้ว เพราะปกติคนเราจะต้องเต้นอยู่ที่หกสิบกว่าขึ้นไปต่อหนึ่งนาที แต่ตัวผมนั้นเต้นแค่สามสิบหก สามสิบเจ็ดเท่านั้นเอง ลูกสาวเลยเป็นห่วงมากจึงอยากให้ผมไปหาหมอด่วน การไปหาหมอมีสองวิธีแนวทาง แนวทางแรกก็คือไปโรงพยาบาลของหลวง ของรัฐ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับ ส่วนรายละเอียดการรักษา คำว่าของถูกในโลกนี้มักจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ และขอขอบคุณ ลูกหนี้ในอดีต ทำการโอนเงินใช้หนี้ผม ใช้หนี้ผมเมื่อคืนนี้ก็ขอขอบคุณมากผมจึงถือโอกาสนั้น ไปยังโรงพยาบาลเอกชนคือโรงพยาบาลตึกปิยะ หรือโรงพยาบาลศิริราชเอกชน โรงพยาบาลศิริราชมีทั้งของรัฐบาล และของเอกชน นะครับ ผมไปตีห้าหวังว่าจะไป โรงพยาบาลของรัฐบาล เพื่อจะได้ทำการรักษาแต่มันต้องแออัดไปด้วยคนไข้ มาก ผมจึงตัดสินใจ เข้า เข้าตึกเอกชนคือตึกปิยะ ก็ทำการตั้งแต่หกโมงเช้า ทำประวัติ แล้วคุณหมอก็ ซักประวัติผมและคุณหมอก็ตรวจคลื่นหัวใจผมคุณหมอก็ตกใจ ว่าทำไมคลื่นหัวใจผมแค่สามสิบหก สามสิบเจ็ด เหมือนคนตายอ่ะพูดง่ายๆกำลังจะตาย จึงมีการส่งตัวผมเข้าห้องฉุกเฉินด่วนเมื่อเช้านี้ พร้อม สายพลุงพลังหน้าอกผมสี่ห้าสาย แถมวัดคลื่นหัวใจ วัดหมดดูดเลือดผมไปสิบสองซีซีทำการ ตรวจเลือด ตรวจเลือด อย่างเร่งด่วน นะฮะเพราะคลื่นหัวใจของผมมันเต้นแค่สามสิบหก สามสิบเจ็ดนั้น ถ้าเปรียบเปยแล้วก็คือคนกำลังจะ อ่าคนกำลังจะตายอ่ะพูดง่ายๆ เพราะคนเรามันต้องเต้นอย่างน้อยหกสิบขึ้นไป หกสิบ เจ็ดสิบ แต่นี่มันสามสิบหก สามสิบเจ็ด เท่ากับว่ามันครึ่งเดียว เหตุผลนั้นจึงคุณหมอจึงตัดสินใจเอาผมเข้าห้องฉุกเฉินด่วน ผมก็นอนยิ้มอย่างเดียว ว่ามันเป็นอะไรให้มันเป็นไป พอคุณหมอตรวจเอาเลือดผมไปตรวจ นะครับสวัสดีครับคุณเลบอน คุณหมอตกใจ ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งคุณหมอตรวจ โควิดของผมนั้นณวันนี้ตรวจ เหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอว่าเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าทานยาวันนี้ไปก็หาย แล้วโควิดผมไม่สามารถจะแพร่เชื้อให้ใครได้ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป แต่ถ้าเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าเรายังแพร่ เชื้อโควิดให้คนอื่นติดได้ เท่ากับ เรื่องโควิดนั้นผมอยู่สายกลาง ถือว่าดีขึ้น สอง การเป็นโควิดแล้ว เม็ดเลือดขาวของผมต้องมีการแข็งตัว ปกติคนเป็นโควิดอายุมากจะต้องมีการแข็งตัว แต่ตัวผมเองคุณหมอตกใจว่าเลือดผมไม่มีการแข็งตัวเลยปกตินะครับ ปกติไม่มีการแข็งตัวในเม็ดเลือดขาว ถือว่าพิเศษมากคุณหมอบอกแบบนั้น ตรวจเบาหวานไม่มีเบาหวาน ตรวจความดันไม่มีความดัน ตรวจหัวใจไม่มีโรคหัวใจ เพียงแต่คลื่นหัวใจเต้นผิดปกติ คุณหมอจึงสันนิษฐานว่าชีวิตผมเกิดมาเป็นบุคคล หัวใจเต้นช้าตั้งแต่เกิด ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นปัจจุบันนี้เป็นตั้งแต่เกิด เพราะผม ยี่สิบ ปีเต็มผมไม่เคยเข้าไปตรวจละเอียดปานนี้นะครับ วันนี้วันแรกตรวจ วันนี้วันแรกที่ผมเช็คร่างกายผมทั้งหมดเลยนะครับ คุณหมอจากการเอ็กซเรย์ปอดผม ฝ่ายเอ็กซเรย์ตกใจว่าทำไมปอดผมมันใหญ่ขนาดนี้นะครับ จนเครื่องฉายที่เครื่องเอ็กซเรย์ของเขามาแนบหน้าอกผม เขาตกใจว่าเขาขยายฟิล์มจนสุดแล้วปอดผมยังใหญ่กว่าอีก เขาต้องถ่ายถึงสี่ครั้งเพราะว่าปอดผมใหญ่มาก สรุปแล้วปอดของผมคุณหมอบอกไม่มีอะไรทั้งสิ้น ถ้าถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีรอยด่างนิดเดียว มีรอยฝ้าแค่นิดเดียว รอยฝ้ามีแค่ยาวสักประมาณหนึ่งเซนนิดๆเท่านั้นเองในปอดของผม คุณหมอก็ตกใจว่าอายุขนาดนี้ทำไมแข็งแรงขนาดนี้นะครับ สรุปแล้วการไปหาหมอวันนี้นะครับในโรงพยาบาลศิริราชแต่เป็นของเอกชน ก็ขอขอบคุณลูกหนี้ที่โอนเงินมาใช้หนี้ผมแสดงว่าเอาหัวใจฝากไว้กับแม่ แม่ <laughs> อะไรเอ่ยเออหัวใจฝากไว้กับแม่หม่ำโอ้แม่ไม้โอ้ฝากไว้กับแม่ไม้คงเป็นเช่นนั้นนะครับ ปรากฏไม่เป็นโรคอะไรทั้งสิ้น ค่าใช้จ่ายก็ขอขอบคุณนะฮะที่ลูกหนี้ได้โอนตังมาให้ผมนะครับ เมื่อคืนนี้ถ้าไม่นั้นผมก็ไม่มีตังหาหมอวันนี้ ทั้งหมด เก้าพัน สองร้อยสามสิบบาทครับ ถ้าไม่มีเจ้าหนี้อดีต ผมเคยเป็นเจ้า เจ้าหนี้ ลูกหนี้เขาไม่มีตังค์ผมก็ไม่ได้ใส่ใจเขานะครับ ในอดีตผมเคยช่วยเหลือเขานะครับ ส่วนเขาจะมีแล้วแต่เขาจะให้ผมหรือไม่ให้ผมก็ไม่ได้คิดอะไร แต่บังเอิญเมื่อคืนนี้เขาโทรมาทักทายผม เขาเลยใช้หนี้ผมมา ผมเลยถือโอกาสเอาเงินใช้หนี้นั้นไปหาหมอ เอกชนจะไม่ต้องลำบากในการตรวจ ถ้าไปในลักษณะของหลวงอาจจะถูกแต่ช้ามาก มันไม่ชัดเจนขนาดนี้ แต่นี้ชัดเจนมาก แม้กระทั่งคุณหมอเอง คุณหมอเอง เอ่อ มีการโทรศัพท์คุยกับผมตลอด ถือว่าผมเป็นคนไข้พิเศษของคุณหมอ คุณหมอจะคอยโทรศัพท์ แม้กระทั่งเวลากินยาคุณหมอจะโทร ยานั้นคุณหมอให้ยาผมมาแค่หกเม็ด สองสี่หกแปดเม็ดเท่านั้นเองฮะ ยาแปดเม็ดนะครับ ยาแปดเม็ด คุณหมอให้ยาแปดเม็ด ไม่ใช่เป็นยาแก้โควิดนะฮะ เป็นยาทำให้ผมทานเข้าไปวันละหนึ่งเม็ด เช้าเย็น เพื่อให้หัวใจผมมันทำงานแรงขึ้น แต่ความจริงแล้วผมหายโควิดแล้วผมจะต้องออกไปวิ่งแหละ ผมต้องเล่นยิม เพื่อให้ผมฉูดฉีดปอดผมเนี่ยเปิดเต็มที่หายใจเร็วขึ้น ผมกะไว้แบบนั้นอยู่แล้ว แต่คุณหมอก็ให้ยา คือผมเองว่าจะไม่เอายาอะไรเลย คุณหมอบอกโอ้ร่างกายคุณ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ผมขอแนะนำแล้วกันขอ ขอเอายาไปให้คุณ พี่ได้ทานเพื่อให้คลื่นหัวใจพี่มันตีเร็วขึ้นนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ แต่ความจริงพี่ไม่ทานก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร ในเมื่อคุณพี่มารักษาถึงขนาดนี้แล้วไม่มียาให้คุณพี่ไปเลย มันก็น่าเกลียด คุณหมอพูดกับผมแบบนี้เลยนะครับ ว่าไม่รู้จะให้ยาอะไรผมกินน่ะ เพราะร่างกายผมมันสมบูรณ์ทุกอย่าง มันมีอยู่โรคเดียวคือโรคซับจางนะครับ โรคซับจางเท่านั้นที่มันติดตัวผมมานะครับ แกเลยให้ยาผมมาแปดเม็ดเล็กๆสีชมพูนะครับ วิ่งให้เหนื่อยเต้นเร็วขึ้นแน่นอนถูกต้องครับ ผมกะว่าโควิดหายแล้วผมออกกำลังกายวิ่งเยอะออกกำลังกายฟิตเนสแล้วหัวใจผมมันจะเต้นเร็วขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะที่พี่น้องแฟนเพจเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ผมเองอายุหกสิบกว่าปี ผมไม่เคยหาหมอถึงขนาดนี้นะครับ วันนี้วันแรกถือว่าโสถิ่มเลยครับ อยากรู้เหมือนกันว่าชีวิตผมมันจะเป็นเช่นไร อีกอย่างเอาใจลูกสาวด้วยเพราะลูกสาวเป็นห่วงผมมาก เห็นไปเห็นไอ้คลื่นหัวใจผมมันเต้นแค่สามสิบหกอ่ะ เหมือนว่าคนตายอ่ะพูดง่ายๆคนกำลังจะตาย นะครับ สาวนุ้ยหายยังสาวนุ้ยวันที่สิบห้า สาวนุ้ยจึงจะหายสวัสดีครับ สาวนุ้ยวันที่สิบห้านะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างกักตัวแล้วก็กินยาอยู่นะครับกินยาที่หมอให้แต่สาวนุ้ยนั้น เกิดความผะอืดผะอม เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะ สาวแอดมินนุ้ย คล้ายๆกินยาแล้วก็เกิดผะอืดผะอมสวัสดีคุณวิชาญนะครับ สุดยอดครับร่างกายเต็มร้อยลุยได้สบายถูกต้องครับผมยังบอกแล้วว่า ผมยอมรับ สมัยผมเป็นเด็กอ่ะผมนอนอยู่ในสลัมนอนอยู่ใน อ่าขี้หมู เขาเลี้ยงหมูเป็นร้อยๆตัวผมไปมุดใต้ถุนผมนอนกับขี้หมูอ่ะเป็นปี นะครับผมใช้ขี้หมูอ่ะปัดห่มตัวผมเองอากาศหนาวอ่ะ ผมก็สูดขี้หมูอะไรต่างๆนานาในลักษณะนั้นนะครับ ผมจึงรู้ว่าร่างกายผมนั้นมันแข็งแรงจริงๆนะครับเพราะ พุบคล้ายๆว่าเชื้อโรคมันเข้ามาอยู่ในตัวผมไม่ได้เพราะ เพราะในร่างกายผมมันมันรับเชื้อโรคเหล่านี้มาจนเหนื่อยแล้วพูดง่ายๆนะครับ ป้ากลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวสั่งกินตอนเย็นก็ได้ตอนนี้ให้ม้าซื้อกับข้าวมาอยู่ ลูกสาวก็กักตัวอยู่ลูกสาวก็ห่วงผมว่าผม จะไม่ได้กินอะไรในลักษณะนั้นนะฮะ ก็เรียนให้ทราบนะครับว่า ผมยอมรับว่าร่างกายผมนั้นแข็งแรงจริงๆ เพราะผมดูจากการผมออกไปม็อบอะ ฝนตกตากแดด นอนวันไม่กี่ชั่วโมง ออกไปไลฟ์สดเป็นปี ผมจึงรู้ร่างกายผมว่าร่างกายผมนั้น แข็งแกร่งอ่ะ ผมยังบอกเลยว่า นอกเครื่องแบบอย่าตามผมอย่า อย่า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 คุกคามผมอ่ะ ถ้าผมสวนแล้วมันจะเจ็บ เพราะผมไม่ใช่คนแก่ที่อ่อนแรงนะ ผมบอกแล้วพอผมฝึกมาดี นะครับแม้กระทั่งเมื่อเช้าคุณหมอให้ผมนั่งรถเข็นผมบอกผมไม่อยากนั่ง ผมไม่ใช่เป็นคนง่อยเป็นคนป่วยถึงขนาดนั้น คุณจะพาผมไปตึกไหนไปผมเดินเอาผมไม่ยอมนั่งแบบนั้น คุณหมอได้ยกมือไหว้ผมว่าอยากบริการ อยากบริการป๋าอยากให้ป๋านั่ง นะครับผมบอกนั่งแล้วดูมันสมเพชอ่ะผมบอก อ่า สุดท้ายเขาเลยขอให้ผมนั่งครึ่งทาง ผมว่าโอเคครึ่งทางก็ได้แต่อย่านั่งเข็นไปตึกนั้นตึกนี้เหมือนผมเป็นคน ขี้โรคแบบนั้นผมไม่เอาผมรับไม่ได้ผมบอกแบบนั้น เขาบอกโอเค ปรากฏว่าเขาเข็นให้ผมชั้นเดียว ที่เหลือให้ผมเดินเอา เข้าห้องฉุกเฉินก็เดินเข้าไปเอา เข้าไปเสร็จคุณหมอบอกนอนผมก็ขึ้นไปนอน เข้าห้องฉุกเฉินหมอลุมล้อมผมสามสี่ท่านเลย เพราะเขาเห็นคลื่นหัวใจผมมันเต้นช้าเหมือนคนจะตายอ่ะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าผมไม่ตาย นี่ความความความที่ผมแข็งแรงผมรู้กำลังตัวเองดีว่าผมเป็นคนแบบไหน ก็มีผลนะมีผลสมัยเด็กด้วยสมัยฝึกตอนเป็น ซี ไอ เอ ด้วย นะครับ หลายๆอย่างทำให้ร่างกายผมมันแข็งแกร่ง นะครับจึงเรียนมาและขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจ นะครับเป็นกำลังใจให้ผม นะครับให้ผมอยู่สู้ เพื่อ ขับไล่เผด็จการนะครับ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง นะครับต่อต้านเหล่า ปรสิตทั้งหลาย ต่อสู้ชีวิตผมยังมีค่า นะครับก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่านที่ให้กำลังใจ แอดมินนุ้ยวันที่สิบห้าคงจะหาย ยาหมดวันที่สิบสี่ สิบห้าก็คงหายนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้านี้แอดมินนุ้ยต้องไปรายงานตัววันที่สิบแปดผมต้องขึ้นศาลสามศาล ก็ถือว่าโควิดหายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอขอบคุณ ลูกหนี้ที่โอนเงินมาใช้หนี้ผม ให้ผมได้เงิน ไปหาหมอ ทั้งหมด เก้าพันสองร้อยสามสิบ ถ้าไม่มีเงิน เก้าพันสองร้อยสามสิบ วันนี้ผมก็ไม่รู้จะจะหาหมอแบบของหลวงแล้วมันจะได้ผลอะไรออกมาบ้าง ถือว่า ยี่สิบ กว่าปี หลังจากผมรถล้ม นะครับ ยี่สิบ กว่าปีที่ได้ตรวจสุขภาพเช็คทั้งตัวผมเลย นะฮะ สายพยุง สายสองข้อแขน สองข้อขา ปักหน้าอกอีกหกสาย หกสายนะครับ นิ้วมืออีกนะครับ พลุงพลังเลยฮะวันนี้ สรุปแล้ว เก้าพันสองร้อยสามสิบ บาททำให้ผมรู้ร่างกายผมนั้น สมบูรณ์แบบทุกอย่าง พอดีงานก็เข้าด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตแฟนเพจ รายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวผม
เอาของไปส่งน้องแล้วนะ
ลุงศักดินาเสื้อแดง กับอาการโควิด และได้ไปหาหมอนะครับ ผมต้องขออนุญาตหยุดไลฟ์เพียงเท่านี้เพื่อไปรับประทานอาหาร แล้วจะจัดโปรแกรมเริ่มทำงานนะครับ ทานยาคาบสุดท้ายสองทุ่มวันนี้ก็คงจบ ก็ได้พักฟื้นจะได้ทำงานต่อ วันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่าน ด้วยความเคารพที่ห่วงใย สวัสดีครับ